พี่สางครับนั่งคิดคำหนึ่งไตรตรองมองดูสักพักแล้วก็ตัดสินใจ call ตามไปอีกคนครับ เทหน้าตัก เทหน้าตักคลิปวันนี้นะครับผมจะพามาดูครับ cash game รายการ No Limit Hold'em Triton เจจูปี สองพันสิบเก้า ล่าสุดมานี้นี่เองนะครับอ่ะเริ่มเกมมาไม่ต้องเสียเวลาเวลาครับตำแหน่งก่อนหน้าครับหมอบมาหมดเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับมาถึงพี่โรแมนมี เอ สิบ สูตรนะครับผมอยู่ตำแหน่ง ยู ที จี บวกสองแข็งแบบนี้เปิด raise ไปเลยครับหกล้านพี่ร็อบบอกโอ้โหมึงเปิดมาสูงอย่างนี้โอเคกูหมอบให้ก็ได้ action ตอนนี้มาถึงพี่สางครับมีหก ห้าสูตรแต่เป็นคนละดอกครับพี่สางตัดสินใจ three bet ไปที่ยี่สิบสามล้านครับกะใช้ตำแหน่งที่ดีกว่าเนี่ยในการกดดันพี่โรเมนคือคือคือถ้ามึง call มาหก ห้าดอกเดียวกันเนี่ยมันยังเล่น preflop ได้ดีอยู่พี่ดีวานหมอบครับพี่หยงหมอบครับไพ่ไม่ค่อยดีมาถึงพี่บอวินตำแหน่ง small blind ครับมาด้วยไพ่ A แหม่มสูตรตัดสินใจ call ตามไปก่อนยังเหลืออีกตำแหน่งหนึ่งครับผม big blind นะตอนนี้พี่เบลนะครับมี king แหม่มสูตรลุ้น flush กันทุกคนเลยเว้ยเฮ้ยพี่เบลตัดสินใจ call ตามไปครับเพราะตอนนี้ราคามันเรียกว่ากูคุ้มค่าที่จะเสี่ยงอ่ะตอนนี้กลายเป็นสี่คนไปที่ flop ครับ flop เปิดออกมาเป็นสี่ สองแหม่มมีดอกจิกหนึ่งใบพอให้ลุ้นครับตอนนี้พี่บอวินครับผมติด top pair ไปเรียบร้อยแล้วครับ bet ไปทันทีเลยเก้าสิบล้านเกือบเกือบเท่า pot เลยนะใหญ่มากนะครับใน pot three bet แบบนี้เนี่ยพี่เบลครับก็ติด top pair เหมือนกันเว้ยแต่มีตัวคุมที่ต่ำกว่านะมันยังไม่เห็นกันตัดสินใจ call ไปพี่โรแมนถือแค่ ace สิบตรงนี้พัฒนายากครับแม่งไม่ไหวจริงๆนะกูขอหมอบครับมาถึงตาพี่สางกันบ้างครับตอนนี้มีหก ห้าดอกจิกมี straight draw ครับแล้วก็มีลุ้น flush draw ได้อีกพี่สางครับนั่งคิดคำหนึ่งไตรตรองมองดูสักพักแล้วก็ตัดสินใจ call ตามไปอีกคนครับตอนนี้เนี่ย pot กองกลางกลายเป็นสามร้อยหกสิบสี่ล้านประมาณสิบล้านบาทแล้วเว้ยอ่ะมาดู turn เปิดออกมาครับเป็นหกครับบอวินตัดสินใจเช็คไปก่อนเลยครับเหมือนจะเป็นวางกับดักให้อีกฝ่ายเนี่ยมึงรีบ bet มาเลยเดี๋ยวนี้พี่เบลเห็นแบบนี้ก็เช็คตามอีกคนครับตรงนี้พี่สางต้องคิดหนักว่ามึงจะเอาอย่างไรดีครับเพราะตัวเองเนี่ยเป็นคน three bet ไปอีกสองคนมันแค่ call และตอนนี้เนี่ยมาเช็คที่ turn เหมือนไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่สางยังมี straight draw ให้ลุ้นแถมยังสามารถเล่นเหมือนกับตัวเองเนี่ยทำเป็นว่ามีคู่ king คู่ ace ได้นะพี่สาง bet ไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับหนึ่งในสามของ pot ครับโอ้โห พี่บอลครับรออยู่เลยครับพี่บอลวิน all in สวนไปทันทีครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า pot กองกลางมันมหาศาล แปดร้อยหก ล้านประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท ตรงนี้พี่สางครับต้องบอกว่าเส้นเลือดสมองแม่งจะแตกแล้วครับ เครียดสัตว์ครับ คือ hand ที่เขาแพ้เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ พวก top pair แหม่มทั้งหลายนะ หรือแค่คู่กลางๆเขาก็แพ้ จะชนะได้เนี่ยต้อง call ไปลุ้นที่ริเวอร์ให้มันออก straight หรือ สอง คู่นี่แหละ ส่วนค่า call ครับผมก็ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านกล้าหรือเปล่าล่ะ ตอนนี้พี่สางคิดแล้วคิดอีกครับ แม่งคิดไม่พอบอลวินแม่งเสือกมาปั่นอีกไอสัตว์พูดปั่น ซึ่งท่าทีของพี่บอลเนี่ยนะ โอ้โห ดูแข็งแกร่ง strong เหลือเกิน พี่สางครับนั่งคิดจนเวลาแม่งจะหมดแล้วครับ ไม่ไหวครับ ตัดสินใจครับไม่ไปต่อครับหมอบครับ โอ้โห พี่บอลวิน ชนะ pot ใหญ่นี้ไปได้ครับ ต้องบอกว่านี่เป็น hand ที่ชวนหัวใจแม่งเต้นนะ เหมือนเราดูหนังพี่ทอมครูซพวก Mission Impossible เลยนะครับ อยากจะถามนะถ้าเป็นเพื่อนๆชาวเทหน้าตักนะครับ เป็นเราเนี่ยจะ call หรือหมอบลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อยากชม hand โป๊กเกอร์ลุ้นสนุกสนุกๆพากย์มันๆ โดยเบลขอบสนามแบบนี้ กดไลค์ไว้เลยที่นี่ที่เดียวเฟี้ยวที่สุดเทหน้าตักนะจ๊ะ